ศูนย์แปดสามก็มี
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์ สามสามสี่ สี่ห้าหกหก
เ
โอ้หมายถึงว่า
ผ่านเลยผ่านเลย
ไม่ไม่ไม่ทำร้ายเรา
สี่ห้าหก
หกประเทศตา
ศูนย์แปดศูนย์สามสามสี่สี่ห้าหกหก อาจารย์มาจากวัดถ้ำผาใหญ่ก็ให้ญาติโยมเนาะ จังหวัดเลยก็ ของพรุ่งนี้ก็ญาติโยมศรัทธาบริจาคมาก็
ครับสาธุ
ติดต่อเนาะ แล้วมันมีเหตุอะไร
อันนั้นคุณใส่มองเนี่ย
ก็อย่าประมาทดีที่สุด อย่าประมาทคอยคอยประเมินน้ำแล้วก็คอยดูแลกันถ้าคนเจ็บคนป่วยแล้วก็เอาออกข้างนอก
อีด้ามเห็นอีด้ามบ่ล่ะ
ว่ายังไง
ก็ดีด้วยพระเจ้าเล่าของ
มีญาติข้างนอกไหม ไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราไม่อยากมาอาจารย์ที่ลงมา มันมาทีเดียวออกไม่ได้ มันมันเราออกยากใช่ ประเมินให้ดีนะก็ คอยคอยฟังข่าวให้ดีด้วย เพราะว่าเรา น้ำมันไม่แน่นอนนะมาจากไหนมามาเร็วมาช้านี่เราไม่รู้เรากะไม่ได้ ของเหลว ฉะนั้นก็ลองเช็คดูว่า มีผู้ป่วยติดเตียงกี่คนก็มาแจ้งไว้แล้วก็จะออกก็โทรมาบอกอาจารย์จะมารับ
เออมาน้ำกันนี่นะมา บ่เป็นหยังบ้านหนูน้ำบ่ท่วมมา รู้จักกันอยู่ดิ
อยู่จริง
นี่แหละเพิ่นกบสายปลา
สัตว์ก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน
เออนั่งต่อในในด้วยกบสายปลา
เดินออนไลน์นะโยมนะ มีสติสาธุ
สาธุ
ขอให้น้ำลดเร็วๆค่ะอาจารย์
เป็นไง
เครื่องสดเลยครับ เครื่องใหม่
มันดึงไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ๆน่าจะติดหญ้าเมื่อกี้ครับ เพราะว่าหมุนใบพัดไม่ไปเลยได้ขนาดคน ปากไก่ย่างนะครับ
โอ้ถ่ายตะเวนงามตะเวนงาม ตะเวนสองตะเวนสองดวงไหม
นะครับ
เอาผู้ใดมีคลิปท่าหนาท่าหยังกับว่า ท่าเครื่องเลยเด้อ
มื้อนี้มื้อนี้มื้อสันวันดีตะเว้นสองดวง
จะเป็นสองดวงสิ
ต่อซางเข้าไป ต่อเปี้ยง ต่อเปี้ยงไหลเนาะ ลงเรือนี่
เรามาช่องนี้ อ้อมหญ้าอ้อมหญ้า อ้อมหญ้าช่องช่อง
สิ่งที่เธอห้ามเขาแล้ว
ไหนมันขึ้นน้ำมันยังไม่ขึ้นน้ำ มันยังไม่ขึ้นหัว
ค่ะพี่น้องป้องปายคะให้ภาพบรรยายเนาะค่ะความยากความลำบากเนาะค่ะแม่นอยู่ไกลปานใดเนาะค่ะนั่งเรือไกลเติบเด้อค่ะพี่น้องเด้อลงไปซอยเนาะค่ะจากทีมงานจิตอาสาวัด ถ้ำผาใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะวัดถ้ำผาใหญ่เนาะค่ะพร้อมทีมงานอาจารย์นัทเนาะค่ะกับอาจารย์ หนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ลงพื้นที่ซอยเหลือเนาะค่ะทางท่าบ่อหนองคายเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะใจเกินร้อยค่ะพี่น้องค่ะซอยเต็มที่เนาะค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ พอแอดมินได้มีค่าน้ำมันไปทำคลิปทำข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากนี้ต่อไปก็ให้ภาพบรรยายไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอดสาเบิ่งไปนำกันมีทีเด็ดอยู่ท้ายคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง วัดถ้ำผาใหญ่นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจิตอาสาค่ะพี่น้องค่ะสาธุนำเพิ่นเนาะค่ะ
งูหลายเนาะ
โอ้ยงูหลายเสื้อมันส้นอยู่นะเอาบ่เห็นไง แม่นงูเฮาหลาย วายมันสองตัวสามตัวมันเอาเรียน มันส้น
แต่งูหยังเจ้าก็ว่างูเห่าบ่โลด
ตอนวิ่งวิ่งไป
นี่ก็เอาเรือไปซอยขนมอไซค์ออกมาจากหมู่บ้านเนาะคะพี่น้องเนาะย่านน้ำมันขึ้นอีกย่านมันท่วมเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม หืม
มือแตะหน้าจอ
ยังกะ
เอามือแตะที่หน้าจอ
ปิง เออ
อยากกี่ครั้ง
อืม
อยากกี่ครั้ง
อืม อืม
เอายกครับเอา
เออเออ
โอ้เหยียบเรือไป
เออ เออเออ เออ โอเคโอเค อ่ะ ฮะ ซอยไทบ้านเพิ่นย้ายรถออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากเอ่อ บ่รู้ว่าน้ำมันสิ มาแห้งส่ำใดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขยันสู้สู้
ว่าไอ้งูเห่าถอยเจ้าเจ้าเลยมัน
อืม
นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มานี่ ไม่ได้ไรประโยชน์นะครับเราก็มาทำงานอยู่ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งตอนไม่ถ่ายกบ
อ่ะ
ไปแล้ว
ไปได้
เอาเรือขึ้นเอาลำนี้ขึ้น
เป็นได้เกือบเสียวะ
อ่ะ ไปขนอีกแล้วพี่น้องเนาะ
ของเราต้องซ่อมครับ
เห็นบ่ค่ะ รถขี่เรือพี่น้อง
ได้มาได้บ่ในฮอดไฟตามาได้ บ่ในฮอดไฟตา
รถขี่เรือค่ะ คุณนะโอ้
มาได้ครับมาได้บ่ในฮอดไฟตาดอก
น้ำท่วมนะคะก็ได้ คนมอไซค์ออกมาที่สูงก่อนค่ะพี่น้อง
เงียบดีเลยว่าคุณนะอันฟ้องอากาศอยู่ใต้ท้องรถคุณนะปุ๊บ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 คุณนะ ซอยเดียว โทรศัพท์มาแม่สิถ่ายรูปให้ สีตัวลูกงามอ่ะ
ไปไป
ย่างตกน้ำเลย
ผู้ถอยถอยกระถาอยู่ติ
ไปเขาหันได้
เพื่อนเราหนีแล้วอ่ะ
ขึ้นไป
นี่เพื่อนพ่อตานะมันลอยลงลงนี่
บ่
เพื่อนบ้านเรา
ตามมา ไหลหมดไหลหมด ครับครับ ตามมาตามมาตามมาเลย เสาเสาเลยนะมาเลย หมดยังโยมขนหมดยัง ยังครับ รอขนให้หมด
หมดแล้วไงเปล่าหมดแล้ว ยังตะคันเดี๋ยวมาเขาบอกบอกบอกไว้แล้ว เขาบอกมาทุกแกละ
โอ้เอาตัวซุ่ม
ยังบ่หมดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ถอยถอยได้ได้